มาตราตัวสะกดแม่กง
แม่ก.กาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กลมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากบริจาค แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีปริศนาคำทายมาฝากน้องๆกันด้วย พร้อมที่จะเล่นกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ฉันคืออะไร ไว้ใช้บูชา พระแม่คงคา ในคืนวันเพ็ญเฉลยก็คือ กระทงค่ะสัตว์ป่าอะไร อยู่ไพรงาสวย กินอ้อยกับกล้วย และมีหนึ่งงวง สัตว์ที่ว่าก็คือ ช้างค่ะ คำทายต่อมานะคะ ฉันคืออะไร กินได้ไม่แพง เนื้อมีสีแดง เปลือกสีเขียวลายและฉันในที่นี้ก็คือ แตงโมนั่นเองค่ะ ฉันคืออะไร ไว้ใส่ไว้สวม มีทั้งคับทั้งหลวม มีสั้นมียาว เฉลยคำทายที่ว่า ฉันคืออะไร ไว้ใส่ไว้สวม มีทั้งคับทั้งหลวม มีสั้นมียาว ก็คือกางเกงค่ะ ฉันคืออะไร เอาไว้กันยุง ยุงไม่มายุ่ง พักผ่อนกายา และคำตอบของคำทายนี้ได้แก่ มุ้งค่ะ น้องๆลองดูคำตอบไปนี้อีกครั้ง แล้วสังเกตนะคะ ว่ามีอะไรเหมือนกัน กระทง ช้าง แตงโม กางเกง มุ้ง น้องๆสังเกตเจอไหมคะ ว่าคำเหล่านี้มีอะไรที่เหมือนกัน เก่งมากค่ะ คำเหล่านี้มีงองูเป็นตัวสะกด เอ๊ะ คำที่มีงองูเป็นตัวสะกด นี้อยู่ในมาตราอะไรนะคะ คนเก่งช่วยบอกที เอาละค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าน้องๆจะตอบถูกหรือเปล่า และมาตราที่มีงองูเป็นตัวสะกด คือมาตราแม่กงค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กงเพิ่มเติมกันนะคะ เช่น วิ่ง บรรเลง ร้องเพลง ถุงน่อง แปลง ทอง แมลง กุ้ง รู้จักกับมาตราแม่กงแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่า มาตราแม่กง เป็นมาตราที่มีงองูเป็นตัวสะกด แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ